สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับเรานั้นอยู่ใน บาปใหญ่ประการที่2นั่นก็คือเรื่องราวของ การสังหารชีวิตหนึ่งชีวิตใด ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้หยิบยกนำเสนอ ตัวบทหลักฐานให้แก่พี่น้องนั้นได้ฟัง บางส่วนไป เดี๋ยวในตอนนี้เรานั้นจะได้มาต่อกัน ท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีนะครับได้กล่าวต่อเอาไว้นะครับบอกว่าวะกอละตะอาลา และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้บอกว่า วะอิซัลเมาอูดะตุซุอิลัต และเมื่อทารกหญิง ที่ถูกฝังทั้งเป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้เรียงที่มาให้แต่เดี๋ยวได้แปลนะครับอายะห์อัลกุรอาน อายะนี้ก่อน วะอิซัลเมาอูดะ และเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็น ซุอิลัตถูกถามว่าอะไรพี่น้อง บิอัยยิซัมบิงกุติลัต ด้วยกับความผิดอันใด เธอนั้นจึงถูก ฆ่า พี่น้องครับ อายะห์ดังกล่าวนี้อยู่ในซูเราะห์อัตตักวีรอายะห์ที่8และอายะห์ที่9ย้อนกลับไปครับ ในยุคสมัยก่อนที่อันอิสลามนั้น จะมา ในยุคของอาหรับยาฮิลียะห์เนี่ย หรือก่อนในสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้ถูกแต่งตั้งเนี่ย อาหรับในยุคนั้นเนี่ยพี่น้องเป็นอาหรับที่ เอาใจใส่และคาดหวังว่าตนเนี่ย หรือถ้าหากมีใครแต่งงานหรือครอบครัวของตนได้แต่งงานจนกระทั่งภรรยาได้ตั้งครรภ์เนี่ยคาดหวัง ว่าจะได้รับลูกผู้ชายมีความสุขกับการได้รับบุตรชาย เพราะอะไรเพราะพวกเขาเหล่านั้นเชื่อ ว่าผู้ชายนี่ เป็นนักรบก็ได้เป็นอัศวินก็ได้เป็นพ่อค้าก็ได้สามารถทำชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองให้กับครอบครัวให้กับวงตระกูลได้ สามารถไปยึดครองบ้านนั้นบ้านนี้แผ่นดินนั้นแผ่นดินนี้นี่ได้เป็นแม่ทัพได้ พวกเขาเหล่านั้นครับจึงให้ความสำคัญกับลูกผู้ชายเป็นใหญ่ ในขณะเดียวกันเอง ทางฝากฝั่งของลูกผู้หญิงเนี่ย บางครอบครัวนะครับมองว่าผู้หญิงส่วนใหญ่พี่น้องไม่ใช่บางครอบครัวส่วนใหญ่มองว่าผู้หญิงเนี่ย จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดแก่วงตระกูลบางทีนี่อาจจะนำมาซึ่งความอับอายแก่วงตระกูลด้วยซ้ำบางคนจึงมีแนวคิดว่าถ้าหากได้ลูกผู้หญิงนี่ ฝังเลยดีกว่าไม่ต้องปล่อยให้มันโต ฝังทั้งเป็นอะไร นี่ครับพี่น้องคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในยุค ญาฮิลียะห์ ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮาและเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ มาบอก มายกเลิกมาเตือนสติ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้กระทำไปในยุคสมัยของญาฮิลียะห์เนี่ย เป็นการกระทำที่เป็นความชั่ว ในยุคสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยนะพี่น้อง ถึงขนาดที่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งนี่จะ มีภรรยากี่คนก็ได้ไม่จำกัดนะ อยากจะรักใครนี่อยากจะอยู่กับใครอยากจะเลิกกับใครนี่ก็เลิกอยากจะอยู่กับใครนี่ก็แต่งงาน ไม่ได้จำกัดอะไรเลยแต่หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกล่าวเอาไว้ในหลากหลายหะดีษอิสตาซูบินนิซาอิคอยรอ ฉันเนี่ยขอทำการสั่งเสียพวกท่านเนี่ยให้ปฏิบัติดีต่อเหล่าบรรดาสตรี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงวะฮีมา ว่าให้เหล่าบรรดาสตรีนี่ได้ปกปิดร่างกายของตนได้ปกปิดเรือนร่างของตน นี่ครับดังนั้นเองเนี่ยนะพี่น้อง จาก เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเองจะ กล่าวหาหรือตำหนิอันอิสลามเนี่ยว่าเป็นศาสนาที่ริดรอนสิทธิของสตรีนี่ ก็ไม่ใช่นะพี่น้อง อันอิสลามนะครับเป็นศาสนาหนึ่งที่ปกป้องเกียรติปกป้องศักดิ์ศรีของสตรีเห็นคุณค่าของสตรีให้คุณค่าแก่สตรี ที่ต้องปกปิดมิดชิดนี่เพราะว่าต้องการรักษานางรักษาความเป็นส่วนตัวของนาง นะครับ แต่พี่น้องครับในอายานี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เล่าเรื่องราวนะครับว่าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฟังเนี่ยหรือได้ถามขึ้นมาเพื่อที่จะให้ใคร่ครวญเนี่ยว่าอิซัลเมาอูดะตุซูอิลัต นะว่าเมื่อทารกหญิงถูกฝังทั้งเป็นเนี่ยถูกถามบิไอซัมบิงกุติลัตด้วยกับความผิดอันใดเนี่ยนางนั้นจึงถูกฆ่าเนี่ย ไม่มีความผิดอะไรเลยพี่น้องเพียงแค่ว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละได้ถูกฝังทั้งเป็น แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรามาดูเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ทารกหญิงนะพี่น้องที่ถูกฝังทั้งเป็น เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเวลาเกิดการตั้งครรภ์โดยที่ ไม่เต็มใจไม่ยินยอมหรือไม่พึงประสงค์เนี่ย เวลาคลอดบุตรออกมาแล้วเนี่ย เอาไปทิ้งถังขยะ เราพบเจอข่าวอย่างมากมายเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง พบเจอเด็กทารกตัวน้อยๆนี่อยู่ในถังขยะ บางทีนี่อยู่หน้าโรงพักบางทีนี่อยู่หน้าสถานรับเลี้ยงเด็ก บางทีนี่ถูกตั้งเอาไว้ บางทีนี่มีการทำแท้งกันเกิดขึ้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่พี่น้องมันยิ่งกว่า การฝังทารกหญิงทั้งเป็น อัลลอฮ์นี่นะพี่น้อง ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ การประหัตประหารชีวิตหนึ่งชีวิตใดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นชีวิตของเด็กชีวิตของทารกตัวน้อยๆก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หมายความว่าพอเป็นทารกแล้วนี่ บาปมันจะเล็กลงนะพี่น้องไม่ใช่นะครับบาปความผิดนี่เท่าเดิมเลย และนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของ ญาฮิลียะห์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม <coughs> ได้กล่าวนะครับบอกว่าอิชตานิบุสซับอัลมูบิกอตเป็นหะดีษเดียวกันกับหะดีษใน บทแรกเลยนะครับบาปใหญ่ประการแรก อิชตานิบุสซับอัลมูบิกอต พวกท่านทั้งหลายจงออกห่างจาก สิ่งที่มันจะนำไปสู่ความหายนะ ทั้งเจ็ดเนี่ย แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับบอกว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ กอตลันนัฟซิลลตีฮารอมัลลอฮุ ก็คือการสังหารชีวิตที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรง อนุมัติ วะกอละอะลัยฮิศศอลา วะกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า และท่านนบีนั้นได้กล่าวเอาไว้ซึ่ง ท่านเนี่ยได้ถูกถามว่าอายุซัมบอะซอมบาปชนิดใดการเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุด กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวบอกว่า อันตะญะอะละลิลลาฮินิดดันวะฮุวะคอละกะกะ ก็คือการที่ท่านเนี่ยทำให้มีภาคี สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่พระองค์นั้นคือผู้สร้างท่าน กอล ซอฮาบะห์ก็ถามว่าซุมมาไอหลังจากนั้นล่ะอะไรล่ะรอซูลเอ๋ยที่มันเป็นบาปที่มันใหญ่เนี่ย กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวนะครับบอกว่ายังไงต่อพี่น้อง ไอยะกตุละวะลาดะกะคอชยะตันอัยยุดอามะ มะอัก ก็คือการที่ท่านเนี่ยทำการสังหาร ลูกของท่าน คอชยะตันอันเนื่องมาจากกลัว อัยยุดอามะมะอัก กลัวว่าเขาเนี่ยนะลูกของท่านเนี่ยจะมาแย่งอาหารจากท่าน ก็คือกล่าวง่ายๆเนี่ยพี่น้องนะครับว่ากลัวว่าถ้ามีลูกแล้วจะยากจนเนี่ย ก็เลยทำการฆ่าซะ เหมือนที่ สังคมในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีแนวความคิดบอกว่ามีลูกมากจะยากจน แต่อันอิสลามนี่ไม่ใช่พี่น้องอันอิสลามนี่บอกว่าริสกีนี่มาพร้อมกับเหล่าบรรดาเด็กๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดริสกีนี่ของแต่ละคนมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดริสกีของบุคคลเหล่านั้นมาเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นวันนี้เองนะครับเราเองนี่ไม่ต้องกลัวเลยพี่น้องว่าจะลำบากว่าจะกลัวจนว่าจะไม่มีอะไรทานเนี่ยนะครับเพราะ บุคคลที่เราเชื่อมั่นเนี่ยคือผู้ที่มีความ ร่ำรวยแล้วก็เป็นผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพให้แก่เรา รู้อย่างนกเนี่ยพี่น้องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้เนี่ยว่านกเนี่ย เวลามันออกไปตอนเช้านี่กลับมานี่ท้องของมันอิ่ม ทั้งที่มันนี่ก็ไม่มีไม้มีมือ นะการเดินของมันนี่ก็ไม่เหมือนกับการเดินของมนุษย์ สติปัญญาของมันนี่ก็ไม่มี แต่มันกลับมาในช่วงเย็นนี่ท้องของมันอิ่มแล้วก็สามารถนำอาหารมาให้กับลูกๆได้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ จะต้องรู้จักนะการตะวักกัลให้เยอะๆพี่น้องมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยอะๆและการมอบหมายที่ถูกต้องนี่ไม่ได้หมายความว่านอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรรออย่างเดียวรออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวไม่ใช่การมอบหมายที่แท้จริงนี่คือการจะต้องสร้างสาเหตุด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการมอบหมายที่แท้จริงนี่ก็คือการ ที่ท่านผูกอูฐเอาไว้ ไม่ได้ปล่อยอูฐแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยมอบหมายต่ออัลเลาะห์ปรากฏว่าอูฐหายไม่ใช่ผูกอูฐเอาไว้ส่วนบั้นปลายมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยหรือเหตุการณ์ต่อไปนี่มันจะเป็นอย่างไรเรามอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันพี่น้องมีลูกมากนี่ไม่ได้หมายความว่าจะยากจน นะครับมีลูกมากนี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยากจนเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดริสกีมาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับในยุคสมัยของญาฮิลียะห์เองเนี่ยนะครับเวลามีลูกเนี่ยเราก็กลัวว่า แต่งงานแล้วมีลูกเนี่ยเราก็กลัวว่าลูกนี่จะมาแย่งนะอาหารมาแย่งทรัพย์สินเงินทอง พวกเขาเหล่านั้นนี่ก็ทำการ สังหารชีวิตของลูกๆของถึงแม้ว่าบุคคลที่สังหารนี่จะเป็นบุคคลผู้เป็นพ่อก็ตามนะ เขานั้นก็ไม่ได้มีความ สำนึกถึงความเป็นมนุษย์นะพี่น้องนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับในหะดีษบทนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ระบุบาปใหญ่ประการที่สองเนี่ยก็คืออันตักตุละวะลาดะกะคอชยะตันอัยยุดอามะมะอัก ก็คือ การที่ท่านเนี่ยทำการสังหารลูกของท่านอันเนื่องมาจากกลัวว่าเขานั้นเนี่ยจะมาแย่งอาหารกับท่าน กีละซุมมาไอ หลังจากนั้นนี่ก็มีเสียงกล่าวขึ้น บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแล้วหลังจากนั้นนี่คืออะไรล่ะโอรอซูลเอ๋ย กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวนะครับบอกว่า อันตุซานียะฮะลีละตะจาริก ก็คือการที่ท่านเนี่ยนะ ผิดประเวณีหรือทำซีนากับภรรยาของ เพื่อนบ้านของท่าน อัลลอฮ์นะพี่น้อง ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเช่นนี้เนี่ย บรรดาซอฮาบะห์เองนี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะ แต่พอในยุคสมัยของปัจจุบันเนี่ยอัลลอฮ์วัลอียาซุบิลละห์มันมีจริงๆพี่น้อง พ่อข่มขืนลูก ลูกนี่ข่มขืนแม่ เพื่อนนี่ข่มขืนภรรยาของเพื่อน หรือแม้กระทั่งเนี่ยภรรยาของเพื่อนบ้านเองเนี่ยถูกข่มขืนนี่ก็มี นี่ครับมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวเอาไว้เนี่ยพี่น้องจึงไม่ใช่การทำนาย ทำนายนี่มีผิดมีถูกแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวเอาไว้นะครับมันคือเรื่องจริงที่มัน เกิดขึ้น มันคือเรื่องจริงที่มัน เกิดขึ้นนะครับหะดีษบทดังกล่าวบทนี้นะครับถูกบันทึกอยู่ในตำราหะดีษของท่านอิหมัม บุคอรี นะครับนะ อิหมัมบุคอรีก็มีอิหมัมมุสลิมก็มีนะครับอิหมัมติรมิซีอิหมัมนะซาอี อิหมัมอบูดาวูด อิหมัมอะห์มัด นะครับนะถูกบันทึกอย่างมากมายเลยพี่น้องนะครับหะดีษบทดังกล่าวบทนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับถึงบาปใหญ่3ประเภทด้วยกันนะครับ ต่อมาครับวะกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้กล่าวเอาไว้ นะครับนะบอกว่า อิซัลตะกัลมุสลิมอิซัลตะกัลมุสลิมานิบิไซฟัยฮิมา เมื่อมุสลิมสองคนนี่เผชิญหน้ากันด้วยกับดาบของเขาทั้งคู่เนี่ยฟัลกอติลุวัลมักตูลุฟินนาร์ ทั้งคนที่ฆ่าและคนที่ถูกฆ่านี่อยู่ในนรกด้วยกัน กีละเราบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ยฮาซาลินกอติลฟามาบาลุลมักตูน ไอคนฆ่าเนี่ยฉันเนี่ยพอเข้าใจว่าทำไมถึงจะได้อยู่ในนรกแต่ไอคนถูกฆ่าเนี่ยฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้อยู่ในนรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะฮูกานะฮะรีซันอะลากอตลิซอฮิบิ เพราะคนที่ถูกฆ่าเนี่ยเขาเองก็ตั้งมั่นเอาไว้ หรือเขาเองเนี่ยก็ตั้งใจเอาไว้ที่จะทำการเข่นฆ่าทำการ ฆ่าอีก คนหนึ่งเช่นเดียวกัน ดังนั้นเองเนี่ยทั้งไอ้คนฆ่าทั้งไอ้คนที่ถูกฆ่าเนี่ย ลงนรกเหมือนกันเพราะไอ้คนที่ถูกฆ่าเนี่ยหากมันมีโอกาสนี่มันตั้งใจอยู่แล้วว่าจะฆ่าคนคนนั้นเนี่ยหากมันมีโอกาสนี่มันก็จะฆ่า นะครับอันนี้ไม่ได้ การฆ่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้เข้าข่ายในกรณีของ การป้องกันการปกป้องตนเองนะพี่น้องหมายความว่าไอ้คนที่ถูกฆ่าเนี่ยโดยเจตนาลึกๆแล้วนี่ก็อยากที่จะทำการฆ่าไอ้คนนี้อยู่แล้ว เผอิญเนี่ยไอ้คนนี้หยิบดาบมาพอดีเอาแหละได้ทีฉันเนี่ยหยิบดาบเหมือนกันแต่พลาดท่า เลยถูกฆ่าไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าทั้งไอ้คนฆ่าทั้งไอ้คนถูกฆ่านี่ อยู่ในนรกกรณีดังกล่าวตรงนี้นะครับบรรดานักวิชาการบอกว่าการสู้รบที่มันเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการวินิจฉัยเนี่ย อันนี้ไม่เข้าข่าย นะครับนะการวินิจฉัยให้ทำสงคราม วินิจฉัยอย่างสุดความสามารถเนี่ยนะพี่น้องด้วยกับปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้นี่ไม่เข้าข่ายเช่นมีกบฏ นะครับจะปล่อยให้กบฏนี่ มาล้มนี่แบบนี้นี่ไม่ได้นะครับนะจะต้องมีการทำสงครามนะครับอันนี้ในกฎหมายของอันอิสลามนะครับในบทบัญญัติชะรีอะห์ของอันอิสลาม หรือการปกป้องชีวิตการปกป้องทรัพย์สินการปกป้องบุคคลที่รักเนี่ยก็ไม่ได้เข้าข่ายในหะดีษบทนี้ หะดีษบทนี้เนี่ยหมายถึงไอ้คนที่ถูกฆ่าเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้ามีโอกาสนี่ก็จะฆ่าคนนี้เหมือนกัน ท่านนบีบอกว่าทั้งคนฆ่าแล้วก็คนถูกฆ่านี่อยู่ในนรกนะครับนะสำหรับตอนนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรานั้นมาต่อกันในตอนหน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
หะดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม